อย่าว่ากันเด้อจ้า ถึงสิเฒ่าแล้ว ถึงพี่พลอยสิเฒ่าแล้ว พี่พลอยก็เฮ็ดได้คือกันเด้อคลิปน่ะ อย่าว่ากันเด้อ เฒ่าแล้วสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง เฒ่าแล้วสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง เฮ็ดเพื่ออิหยังมันได้ตังบ่ ต้องให้ได้แต่ไอ้จั่งใดเป็นล้านวิวล้านอิหยังพู้นถึงจะได้ตังเขาว่าซั้นเดะ เว้ามา คนที่เว้าคำเนี่ยเฮ็ดให้เฮ็ดให้คนท้อเนาะแม่นบ่คะ เอฟ ซี ว่าบ่ เฮ็ดให้ท้อเฮ็ดให้อิหยังประมาณนี้นะคะ แต่พลอยนิสาบ่ท้อเด้อค่ะนะคะบ่ต้องมายุเลยนะคะ เอ้ยพลอยนิสาน่ะโดนว่ามาคืออิหยังอีกนะคะพลอยนิสาน่ะ เฒ่าแล้วเฮ็ดอิหยังมันได้เงินบ่มันได้จักบาทว่าซั่นเดะ ยอดวิวได้เท่าใด บอกซื่อๆพลอยนิสาน่ะยอดวิวพลอยนิสาได้แค่หลักสิบหนึ่ง พลอยก็ยังบ่บ่ท้อเลยก็ยังลงทุกมื้อทุกมื้อ สิหลักสิบก็สั่งก็สิลงซุอย่างแม่นบ่คะ เอฟ ซี เออ สิมาเว้าเฮ็ดหยัง หาว่ายอดวิวบ่หลายยอดวิวเป็นล้านๆนู่นถึงจะได้เงินว่าซั่นเดะโอ๊ยพลอยเนี่ย บ่ได้กับเขาก็บ่ได้ว่าบ่เคยจ่มบ่เคยว่าจักเทื่อ คลิปพลอยน่ะได้แค่หลักสิบ ไปเบิ่งเอาโลดเด้อ เอฟ ซี นะคะเบิ่งให้พลอยนิสาเด้อเด้อนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แด่นะคะอย่าอย่าผ่านเด้ออย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะนะคะพอเข้ามาเห็นคลิปแล้วก็กดไลค์ให้พลอยแด่นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้นำเด้อเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ เว้ากันหลายหลายหาว่าเฒ่าแล้วก็ยังสิมาเฮ็ดคลิปอีกว่าซั่นนี่ว่าพลอยนิสา พลอยนิสาก็ยิ่งสิสู้ใหญ่เลยบัดนี้นะคะสู้ไปนำกันเด้อจ้า